สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ โดยใช้กระบวนการ PLC ได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโททวีป วงศ์ชาลีกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา เป็นประธานเปิดงาน พร้อมทั้งบรรยายพิเศษ ณ ห้องประชุมโรงแรม M2 Waterside Hotel พะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เมื่อวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้รองผู้อำนวยการโรงเรียนที่บรรจุใหม่ เกิดความรู้ความเข้าใจและร่วมวางแผนในการดำเนินงานการขับเคลื่อนการบริหารงานและกิจกรรมในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา และสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน
ครับในส่วนของกระบวนการทำงานในวันนี้นะครับ ก็ใช้กิจกรรม PLC นะครับ โดยที่แบ่งกลุ่มนะครับเป็น 5 กลุ่ม 5 ฐาน ตามกลุ่มตามฝ่ายงาน เพื่อที่จะได้ รับฟัง ข้อมูลนะครับจากวิทยากรพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งมาจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เสนอข้อเสนอแนะรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหา แล้วก็ข้อเสนอแนะมาเป็นกิจกรรมและโครงการ เพื่อที่เราจะได้กิจกรรมหรือโครงการนั้นนำเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่หรือโรงเรียนหรือสหวิทยาเขต เพื่อนำสู่การปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหานั้นครับ
วันนี้ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาได้ให้มาเป็นวิทยากรพี่เลี้ยงเพื่อที่จะมาถอดประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับทางท่านรองผู้อำนวยการที่สังกัดสำนักงานคณะสำนักการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ซึ่งวันนี้ทาง เขตพื้นที่ได้มีการจัด พัฒนา ท่านรองที่เข้าสู่ตำแหน่งใหม่แล้วก็มีการ ใช้กระบวนการ PLC นะครับซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้นำเสนอให้กับทางท่านรองผู้อำนวยการ ในหลากหลายมิตินะครับแล้วก็ได้มีส่วนให้ข้อคิดต่างๆด้วยนะครับก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับโครงการที่สมควรที่จะส่งเสริมให้มีการพัฒนาสำหรับท่านรองผู้อำนวยการที่ได้เข้าสู่ตำแหน่งใหม่แล้วก็ท่านรองที่อยู่ในปัจจุบันอาจจะเป็นเครือข่ายในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องของการใช้กระบวนการ PLC ครับ
จากการเข้ารับการอบรม PLC สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาในวันนี้นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือเราได้รับทราบและแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางในการจัดการบริหารสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ สามารถนำไปปรับใช้ในโรงเรียนของตนเองได้ตามบริบทแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันค่ะ